ในตึกเก่าแก่แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในใจกลางเมือง มีห้องที่ว่ากันว่ามีที่ว่างระหว่างกำแพง ซึ่งเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณที่ไม่สงบ คนในอาคารนี้มักจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ และเสียงฝีเท้าดังมาจากที่ว่างระหว่างกำแพงในยามค่ำคืน วันหนึ่ง มีนักศึกษาชื่อว่าเมย์ที่ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องนี้ โดยไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่างระหว่างกำแพงเธอรู้สึกว่าห้องนี้มีบรรยากาศที่แปลกประหลาด แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก คืนแรกที่เธอย้ายเข้ามา เมย์ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากกำแพงข้างเตียงของเธอ เสียงนั้นเหมือนกับมีคนพยายามสื่อสารกับเธอ เมย์พยายามเพ่งหาต้นเสียงแต่ไม่พบอะไร คืนถัดมา เสียงนั้นกลับมาดังขึ้นและฟังดูน่ากลัวกว่าเดิม เมย์รู้สึกหวาดกลัวและไม่สามารถนอนหลับได้ เธอเริ่มสังเกตเห็นเงาดำๆที่เคลื่อนไหวอยู่ในห้อง และรู้สึกเหมือนกับมีคนจ้องมองเธอตลอดเวลา เมย์ตัดสินใจบอกเรื่องนี้กับเพื่อนของเธอ เพื่อนของเธอได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับที่ว่างระหว่างกำแพงนี้มาก่อน และเตือนให้เธอระวัง พวกเขาตัดสินใจจะเปิดกำแพงและค้นหาความจริง เมื่อพวกเขาทุบกำแพงออก พวกเขาพบกับที่ว่างระหว่างกำแพงที่เต็มไปด้วยฝุ่นและสิ่งของเก่าๆ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือพวกเขาพบกับโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ถูกขังอยู่ในนั้น ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโศกเศร้า เมย์รู้สึกขนลุกและตัดสินใจทำพิธี เพื่อปลดปล่อยวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น หลังจากพิธีเสร็จสิ้นเสียงกระซิบและเงาดำๆก็หายไปและห้องนั้นก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ตั้งแต่นั้นมา เมย์เรียนรู้ว่าการอยู่ในสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานต้องระมัดระวัง และเคารพในวิญญาณที่อาจยังคงวงเวียนอยู่